สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรถที่ร้านเข้าเพิ่มอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น ฮอนด้าซิตี้ อะค่ะ รถปี 2005 เครื่อง 1,500 นะคะ อันนี้รถเครื่องเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลย ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน อันนี้แบตเตอรี่ใหม่ น้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศอะค่ะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูภายใน อันนี้จัดทรงพร้อมล้อแม็กเลยนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะคันนี้สีสันประมาณ 70-80%นะคะ อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ มีจอ เดี๋ยวเรา คันนี้ดูไมล์กันนะคะ ไมล์จะวิ่งไปประมาณ180,000ค่ะลูกค้า นี่ เบาะยังสวยอยู่เลยนะคะ ก็จะมีรอยตามอายุการใช้งานนะคะ เล็กๆน้อยๆนี่นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยค่ะ ภายในสวยมาก เดี๋ยวเราลองมาดูสตาร์ทเครื่องดูนะคะ โอเค เครื่องนิ่มๆเลยนะคะ เครื่องดี แอร์เย็นค่ะลูกค้า รถพร้อมใช้งานมาก เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเหมือนเดิมค่ะ นี่อยากดูรถหรือว่าดูตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักแชทเข้ามาหาอยู่เพิ่มเติมได้นะคะ นี่เครื่องนิ่มมาก นี่นะคะสวยๆเลย รถจะจอดอยู่ที่วัดบ้านด่านติงอะค่ะ แถวโนนไทยหนองกระสังนะคะ ลูกค้า ถ้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักแชทหรือโทรเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ